ชาวอุดรเป็นคนขยัน
และสิ่งที่เราจะต้องได้รับประโยชน์ ก็คือหนึ่ง การเคลื่อนไหวของสินค้าหรือ trade Free Flow Trade เพราะเห็นว่าสินค้าเวลานี้ มีหลากหลาย เซ็นทรัลพลาซ่ามาเปิดอยู่ที่อุดรธานี ไม่ได้มีความเสี่ยงนะ คนเสี่ยงคือชนชั้นกลาง คนที่เป็นเจ้าของโรงแรมเซ็นทรัลเปิดได้ทุกวันครับเปิดอุบลก็ได้เปิดยโสธรก็ได้ซึ่งสมัยก่อนเปิดไม่ได้ ในขณะเดียวกัน อันที่สองคือ free flow investment คือในเรื่องของการลงทุน ทุนต่างๆจะเริ่มเข้ามา เพราะนั้นจะเห็นว่าทองเป็นไงฮะราคาตก เพราะไซปรัสถูกบีบให้เอาทองออกนอกประเทศ กลุ่มประเทศยุโรป กลุ่มประเทศอเมริกาเอาทองออกนอกประเทศ ก่อให้เกิดราคาตกราคาทองราคาตก ประเทศไทยทำดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้เกิดมาจิ้นของดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเห็นว่าเวลานี้ invest ในเรื่องของต่างประเทศที่เข้ามานี่เยอะแยะหลายทุนหลายแบบ อันที่สามคือในเรื่องของการเคลื่อนไหว ของการบริการหรือ service การบริการและสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยการบริการในเรื่องของ facilities เรื่องของสินค้าบริการต่างๆเกิดขึ้นมากมายแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆเริ่มเข้ามาในกลุ่มประเทศ สิบชาติในอาเซียน ในขณะเดียวกัน จะเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวสิ่งสำคัญคือเรื่องของเงินทุนเงินตราหรือว่า money budget ที่เข้ามา หลายรูปแบบ คนมาเลเซียต่อไปนี้อาจจะมาซื้อที่อยู่แถวสำพร้าว จากคนไทย เจ้าของที่สำพร้าวอาจจะเป็นคนเฝ้าดูแลที่ดินของตัวเอง สิงคโปร์อาจจะ invest เงินส่งสิงคโปร์เข้ามา แรงงานอาจจะมาแรงงานถูกๆจากพม่า ลาวกัมพูชา คนไทยอาจจะไปขับแท็กซี่ที่สิงคโปร์เรื่องปกติ ในขณะเดียวกัน จะเห็นความเคลื่อนไหว free flow ในเรื่องของ labor คือแรงงาน ผู้คนในหนองหานผู้คนในบ้านดุง ผู้คนในทุ่งฝน คิดเสมอว่าเมื่อไม่มีงานทำในประเทศไทยก็ไปทำงานในกลุ่มอาเซียนก็ได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ เราต้องการแรงงานที่เป็น knowledge worker ซึ่งจะต้องพัฒนา แรงงานไทย ให้มีงานทำในประเทศ ทุกระดับ และเป็นแรงงานที่มีความรู้ พัฒนาฝีมือแรงงาน สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ จะก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าการเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี ไม่ได้หมายถึงเราจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเดียว แต่หมายถึงความพร้อมของผู้คนในประเทศที่เข้าใจ ในเรื่องของหกสิ่งหกประการ เข้าใจในสามเสาหลัก เข้าใจในเรื่องของการค้าการลงทุน การหมุนเวียนระหว่างกัน เข้าใจในเรื่องของการทำสิ่งที่เป็น structure ไม่ว่าจะเป็น structure ของ information ไม่ว่าจะเป็น structure ของ facilities ไม่ว่าจะเป็น structure ของ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน จะต้องบูรณาการประสานกัน สามารถต่อทางรถไฟเชื่อมจากอุดรหนองคายเวียงจันทร์ไปยังคุนหมิง เป็นนอร์ทเซาท์ สามารถจะต้องมีถนนที่เป็นทางบก จากมอตมะ มอตมะมา นครพนมเข้าสู่ ฮาลองเบย์ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน แม้ว่ามันจะเพียงเป็นแค่แนวความคิดแต่มันกำลังจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ต่อหน้าต่อตาท่านทั้งหลาย เพราะนั้นผมเชื่อมั่นว่าการเตรียมความพร้อม ในการเข้าสู่ เอ อี ซี ครั้งนี้ การกำหนด positioning ของจังหวัด ซึ่งพูดถึงเรื่องของเมืองน่าอยู่ เมืองน่าอยู่นั้นไม่ได้หมายความว่ามี บ้านช่องห้องหออย่างเดียว แต่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ศูนย์กลางอนุภาคลุ่มน้ำโขงหมายถึงจังหวัดอุดรนั้น อีกพาเพื่อนอีกห้าจังหวัด ก็คือเลย หนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬเข้าร่วม เอ อี ซี ด้วยกัน โดยอุดรเป็นศูนย์กลาง ของอนุภาค ร่วมกับเวียงจันทร์ร่วมกับพื้นที่บางส่วนของเวนานัง ร่วมกับคุนหมิงที่อยู่ตอนบน หรือ ร่วมกับ สิบสองปันนาบ่อเต็นบ่อหานหลวงน้ำทา ออกมาไซยบุรีออกมาหลวงพระบาง หรือจะเข้าสู่ตอนใต้ของลาวทาง จำปาสัก ออกไปทางบริเวณกำปงสูงกำปงชนำ เวียดนาม กัมพูชา นี่คือแนวคิดและวิสัยทัศน์ของจังหวัดนะ ในการจะเคลื่อนไปสู่การเป็นผู้นำของอนุภาคลุ่มน้ำโขง และ ผมอยากจะฝากไว้เป็นในสุดท้ายว่าสิ่งที่จะต้องเคลื่อนตัวนี้จะต้องเคลื่อนตัวอยู่ภายใต้องค์ความรู้ จะต้องเคลื่อนตัวเข้าสู่ความรู้ภายใต้ฐานความรู้ครับ มันจึงจะเกิดให้ sustainable คือในเรื่องของความมั่นคง ความยั่งยืน ไม่ใช่เป็นไปตามเทรนด์หรือกระแสเขาบอก เอ อี ซี ก็ เอ อี ซี แต่เราจะต้องเคลื่อนตัวภายใต้การจัดการความรู้ของผู้คนในประเทศของผู้คนในจังหวัดและของผู้คนในท้องถิ่น และ การพัฒนาทางเศรษฐกิจจะต้องเป็นไปตาม สิ่งที่เป็นความรู้หลากหลายวิทยาการ ซึ่งจะทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่เข้าสู่ เอ อี ซี อย่างมีคุณภาพ และทำให้เกิดความเจริญอย่างยั่งยืนต่อไป กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่ง ซึ่งก่อให้เกิดความเข้าใจในระดับของกลไกของข้าราชการ ระดับกลไกของภาครัฐ ระดับกลไกของภาคเอกชน ภาคการศึกษา ที่ต้องมาบูรณาการจัดการ ในการที่เข้าสู่ เอ อี ซี อย่างเต็มรูปแบบ และพร้อมที่จะรองรับผลกระทบด้วย ไม่ใช่จะมองแต่ด้านดีด้านเดียว นั่นคือสังคมไทยที่กำลังจะเผชิญ และผมเชื่อมั่นว่าจังหวัดอุดรธานีเนี่ยภายใต้พวกเราทั้งหลาย จะมีความคิดจะมีแนวทาง และจะมีวิสัยทัศน์ร่วมกันในการที่ทำให้จังหวัดอุดรธานีเป็นหนึ่งในอาเซียน ในอนุภาคลุ่มน้ำโขงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน